ด้วยปณิธานที่บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดได้มุ่งมั่นในการเป็นส่วนหนึ่งของการวางรากฐานของสังคมไทยให้แข็งแกร่ง เพื่อการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคต และเป็นการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดได้มอบทุนสนับสนุนให้แก่โรงเรียนในถิ่นทุรกันดารจำนวน แปดสิบหก แห่งทั่วประเทศ โรงเรียนบ้านกันตรง จังหวัดสุรินทร์ เป็นหนึ่งใน แปดสิบหก โรงเรียนที่ได้รับทุนเพื่อพัฒนาการศึกษาในครั้งนี้
เราก็คุยกันว่า เราจะนำเงินส่วนที่ได้มา สร้างอาคารเรียนรักสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราสร้างค้างไว้ ปีสองปีนะครับ จะเป็นช่วงจังหวะโอกาสของพวกเราอีกครั้งหนึ่ง มีความดีใจไหมว่าเรายังไม่ทราบว่าได้หรือไม่ได้ แต่บรรยากาศวันนั้นก็มีการโจทย์กันระหว่างครูว่า เราน่าจะมีโอกาส ถ้าเราโชคดีทางบริษัทคงพิจารณาให้เรานั้นนะครับ นี่เป็นความดีใจของเราในเริ่มต้นครับ
เหตุที่ทางโรงเรียนบ้านกันตรงจังหวัดสุรินทร์ได้รับการพิจารณา เนื่องจากเมื่อสองปีที่แล้ว ทางโรงเรียนบ้านกันตรงได้รวบรวมทุนจากชุมชนและผู้มีจิตศรัทธาในการสนับสนุนในการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ แต่ทุนที่ได้รับก็ไม่สามารถทำให้อาคารหลังใหม่นี้แล้วเสร็จได้ ทางโรงเรียนจึงได้ทำเรื่องขอทุนสนับสนุนจากทางบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด เพื่อนำทุนมาดำเนินการสร้างให้อาคารแล้วเสร็จ เพื่อให้ทันปีการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ คือผมในนามตัวแทนคณะครูนักเรียน ตัวแทนชุมชน ผมต้องกราบขอบคุณทางบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด และคุณแม่จรีพรเทพผดุงพร เป็นอย่างสูงยิ่งเลยครับ ที่เมตตาทางผมเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนไม่มีอะไรจะ กล่าวตอบแทนท่าน แต่มีความรู้สึกจากใจว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของพวกเรานะครับ ที่ได้รับความเมตตาท่าน ก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอสนับสนุนต่อยอดการศึกษา โดยมอบทุน สองแสน บาท ให้กับโรงเรียนบ้านกันตรง จังหวัดสุรินทร์ เพื่อเป็นทุนในการพัฒนาการเรียนการสอน ให้เจริญรุดหน้า มีคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นต่อไป